ที่ไม่สิ้นสุด สาธิตทองจันทร์ จึงได้รับการยกย่องว่า ดาวฟุ้งแสงขอ ไหว้ สะเทือนวงการเพลงลูกทุ่งไทยเศร้าที่ต้องสูญเสียตำนานนักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดัง อย่างสาธิตทองจันทร์ เจ้าของผลงานเพลงอมตะกว่า สามสิบ ชุด สามสิบ อัลบั้ม หลังจากสู้กับอาการป่วยสโตรก สิ้นลมหายใจอย่างสงบในวัย หกสิบแปด ปี ไม่มีใครไม่รู้จักเพลงของเขา เพลง ปากโกรธใจคิดถึง ลาสาวหนองคาย พี่นิดคนเดิม อย่างบทเพลงที่ดังเป็นพลุแตกลูกทุ่งหมอลำก็คือ มือสังหาร และบทเพลงคู่ที่ร้องดังเป็นอมตะที่ร้องคู่กับคุณแม่เดือนเพ็ญอำนวยพร การร้องเพลงของสาธิตทองจันทร์ มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเฉพาะตน ในการเอื้อนการเอ่ย การร้องการลำทำให้ทำให้ผู้คนที่ฟังเพลงของสาธิตทองจันทร์ขับร้อง หลงไหลหลงรักในน้ำเสียงของสาธิตทองจันทร์ และมีเอกลักษณ์ก็คือ เสียงแหบมหาเสน่ห์และบทเพลงของสาธิตทองจันทร์ ก็ยังครองใจคนมากมายทั่วทั้งโลกเลยก็ว่าได้ อย่างเช่นเพลงมือสังหาร บทเพลงที่สาธิตทองจันทร์ขับร้องไว้ในหลายๆบทเพลง ก็ทำให้ผู้คนที่ฟังแล้วก็หลงไหลในน้ำเสียงอันมีเสน่ห์ของสาธิตทองจันทร์ การเดินเข้ามาเป็นนักร้องของสาธิตทองจันทร์ ไม่ใช่เรื่องง่าย ที่จะทำได้แบบสาธิตทองจันทร์ เขาผ่านการเป็นคอนวอยมาก่อน แบกของแบกกลองเพื่อที่จะเป็นนักร้องให้ได้ และความมุมานะและความใจรักที่จะเป็นนักร้องและเป็นศิลปินเพื่อที่จะขับกล่อมบรรเลงให้แฟนเพลงได้ฟัง เขาต้องใช้ความพยายามมากมาย และเขาก็ได้เป็นนักร้องสมใจปรารถนา แม้ช่วงแรกจะมีอุปสรรคและเพลงชุดแรกตำแหน่งชาวนา ไม่ได้รับการสนับสนุนมากมายนัก แต่สาธิตทองจันทร์ก็ไม่ยอมแพ้ และต่อมา ได้ย้ายมาประจำวงสุภาพดาวดวงเด่น พร้อมโอกาสในการบันทึกเสียงคู่กับหัวหน้าวงเรื่อยมา ด้วยความมุมานะความพยายามและแรงใจที่ไม่สิ้นสุด สาธิต ทองจันทร์ จึงได้รับการยกย่องว่า เป็นนักร้องหมอลำที่มีผลงานกับการบันทึกเสียงมากกว่า สามสิบ ชุดและ สามสิบ อัลบั้ม ทุกชุดก็ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่า ดังเป็นพลุแตก แม้ไม่ถึงขั้นขายดุดเทน้ำเทท่า แต่ก็มียอดขายสูงขายหมดทุกชุดทุกอัลบั้ม ผลงานเพลงของสาธิต ทองจันทร์ เป็นที่จดจำและอมตะ อาทิเช่น มือสังหาร ความรักเหมือนควันบุหรี่ ลาสาวน้องคาย หยุดน้ำตาเถิดน้อง รักแท้แค่แม่ผม และอีกมากมายหลายๆบทเพลง สาธิต ทองจันทร์ ยังเป็นศิลปินลูกศิษย์กตัญญูของอาจารย์คำเกิงทองจันทร์ ร่วมงานและบันทึกเสียงเพลงแรก หยุดน้ำตาเถิดน้องก่อนที่จะมาต่อยอดสู่ชุดอื่นๆอีกมากมาย เช่น ฝากใจไว้กับดิน และสวรรค์ให้มา การจากไปของสาธิต ทองจันทร์ นั้นเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการหมอลำลูกทุ่งบันเทิง และเป็นตำนานหมอลำที่ตราตรึงใจแฟนเพลงตลอดไป สาธิต ทองจันทร์ จากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยวัยอายุ หกสิบแปด ปี หลังต่อสู้กับอาการสโตรก สำหรับอาจารย์สาธิต ทองจันทร์นะครับ สำหรับตัวกับผมเองนะครับ ชื่นชอบผลงานมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ ช่วงนั้นนะครับ เพลงเม็ดเล่ของอาจารย์สาธิตนะครับ ได้รับความนิยมมากๆนะครับ ที่ร้องคู่กับคุณแม่เดือนเพ็ญอำนวยผลนะครับ
เมฆาสายตาไขว่คว้าหาเทีย
บ่ปุ่นอายคันแม่นไผพันเสียอันไปแทนแพ้ยิ่งปกป้องนอนสนองไผพันบ่พัน
สำหรับเพลงเมดเล่นะครับ อืมเรียกได้ว่า ทุกบ้านทุกเรือนต้องมีทุกตลับทุกแผ่นซีดีนะครับ สาธิต ทองจันทร์ ได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบ และผลงานเพลงของเขาทุกๆบทเพลง ก็ยังคงอยู่ในใจแฟนเพลงแบบนี้ตลอดไป ขอให้ดวงวิญญาณของอาจารย์สาธิต ทองจันทร์ ไปสู่ภูมิภพที่ดีงาม สาธุ หากท่านผู้ชมชื่นชมชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดาวฟุ้งแสงขอ ไหว้